สวัสดีครับ บ่าวทอสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผมครับพระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับตอนนี้เดินทางมาถึงวัดปู่เจ็ดสองนะครับพี่น้องครับพามารับชมชวนชมนะครับเนาะครับ ชวนชมก่อนครับพี่น้องจังเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับเนาะ ครับสวยงามเด้อครับพี่น้องนี่ครับท่านผู้ชม นะครับเนาะครับมารับชมตองงวดนำกันครับงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะตอนนี้บ่าวเฒ่าก็เดินทางมาถึงนะครับจังเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับนี่ครับ สวยงามนะครับเนาะครับ ชวนชมนี่ครับ ครับผมเอาครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันไปรับชมตองงวดนำกันครับผมว่าปู่จะเน้นจะเด่นตัวไหนเนาะครับเนาะครับ ปูอยู่บ่ครับท่านผู้ชมครับ เอาปูอยู่อยู่ครับผม กราบนมัสการครับปู
อ่าเจริญพรเจริญพร
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับผม เอาครับ ครับ มื่อนี้พอปูแล้วครับ <laughs> ปูบ่อยู่หลายมือเนาะปู
เรียน สิบประมือที่งานกัน
ครับติดงานดีครับปู
บัดเดียนแหละ
โอ้
จะหาเวลาว่างให้เขา
ครับปู อืม ครับ
เลยครับว่ามีเวลาไหม
เอาครับ
สูตรนี้แหละสูตรล่างสิบล่าง
สุดล่างเนาะปู
สิบล่าง
สุดล่าง
มาหันมาหา
ครับ
<laughs> เอาสามกับสี่
แมนปู
แต่ว่าหาไม่มีโอกาสมา
อ่า อ่าท่านผู้ชม
เข้าสูตรล่าง
วันเมื่อกี้นี่ครับ
สิบหลักสิบล่าง
สิบล่างนะครับเนาะแตะวันหน่วย
น้อยของพอแต้มมันมันกับบน
หน่วยของพ่อแต้ม หน่วยของพ่อแต้มไปบนเจ็ดแปดเก้า
แม่นถ้ามีสูตรดีๆจับใช้ได้นี่
ครับอ่า
สามสามสี่ห้า
งวดที่ผ่านมาก็จับหลุดหลุดอยู่นะปูเนาะแต่ว่าหลักหลักสิบที่เดินดีปูนี่ครับ
หลุด อืม เล็ก แม่น ของบ้านหลุด
ท่านหลุดอ่า
เป็นราง
ครับผม
แล้วก็นี่สังเกตเบื้องบัน
ครับ
ตัวนี้เห็นปะ
ครับ
วันนี้มันกับบัตเกียรหารปะมันมันอยู่นี่นี่
ครับ
เจ็ดห้ามันเข่าตัวนี้
ครับ
งวดนี้ก็เห็นปะห้าศูนย์
ครับ
วันนี้นี่เอาศูนย์คือเอาเลยแหละนี่
ครับปู
เอาห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แค่นี้สามตัวพอ
ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์
แมนเอาแค่ของเฮาพอไม่ต้องเอาของปืน <laughs>
ครับเอาของเอาของสุดปูอย่างเดียวเอาปู
แมน แมน
เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าจะบอลนะบ่ปู
ฮะ
เจ็ดห้า
เจ็ดหาแล้วแต่ผู้มัก
แต่แต่ผู้มัก
อืม
อาจจะมาคูมาทั้งศูนย์ทั้งหาได้บ่ปู
แมน
อืม ครับ
ถ้ามึงงูมันหันมาจุดนี้เห็นว่า
ครับผม
ที่แรกมาหนีเขาคิดว่ามันมาหนีมันหนุฟาดมาพี่
ครับ อ่า
อืมมาห้าศูนย์ วันนี้ถามมันบ่นั่นก็นี่แหละห้าหกเจ็ดสามตัวเลยแหละอืม
ครับ โอ้ห้าหกเจ็ดหลักสิบล่างเนาะปูเนาะ
เป็นหลักสิบแม่นหลักสิบล่าง ล่างแม่น ล่างอย่างเดียว
ครับ เพราะว่างวดเมื่อกี้นี่ปูเปเน้นที่สามกับสี่เนาะปูเนาะ
แม่นสามกับสี่มันเขาอันนั้นเพราะ
ครับผม
ปลายถ้าปลายอันปียังเกิดขึ้นได้
ครับ
ส่วนนี้ขึ้นไปนะ เจ็ดศูนย์สาม
ครับ
งวดงวดมาหันบอกครึ่งวันนี้
เจ็ดศูนย์สามงวดก่อนปู
หัวบ้านนี่เฮ็ดเสียง <laughs> จุดนี้บ้านนี่เฮ็ด
อ่า ครับ
นี่มันมาหกเก่าเลยนะหกกับเก้า
ครับ อืม
เก้าศูนย์นี่ก็เข้าเข้าย่างละตัว
ครับ เอาต่อไปท่านไหนเห็ดบ่ปู
บัวบ้านเฮ็ดจักสูตรเลย <laughs> เฮ็ดแต่สูตรล่างอย่างเดียวมีเวลาเลย
อ่า อ่าติดงานนะปู
เฮ็ดมันก็บ่ยากเลย
อ่าเอาครับนี่ปูนี่ครับ สดสดเลยนะปูเนาะ
มาเฮ็ดให้สูตรหนึ่ง
อ่า
นี่เขาเก่าเนาะ
ครับผมมาเก่า
เก่าก็บน
อ่า
วันนี้ก็สามสองมาบน
ครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์สามกับบนล่าง
ครับ
นี่เก้าหกก็มาบน
ครับ
นี่ออกไปบานนะ
อ่าล่าง
ล่างห้าศูนย์
ล่างห้าศูนย์ครับปู
ค่ะ
ครับ
สี่แปดสี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
สี่แปด สี่
หกหกเก้าครับปู
เก้า
ครับ
นี่เอานี่สองตัวหนึ่งตัวบวกกันเลย
ครับ
แปดสองสิบหก
ครับ
สิบหกเป็นสองบวกหกเป็นสองสี่สิบเอ็ดเป็นหนึ่ง
เบิ่งสูตรกันสดๆเลยเนาะค่ะ
หนึ่ง ศูนย์ สองสามกับหนึ่งแค่นี้
ครับ
นี่มาหันสี่สองแปด แปด บวกเจ็ดเป็นสิบห้า
ครับ
ห้า บวกสามเป็นแปดมาเนี่ยเอาตัวนี้
ครับ
ตัวนี้
โอ
แปดแปดก็มา
้ แปดคูณสองเป็นสิบหกนะปูเนาะแปดคูณสองเป็นสิบหกสิบหกบวกหก
นี่ แมน แมน
ได้สิบสอง
อันนี้หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มเลย
ได้สอง
อืม
บวกเก้าเป็นสิบเอ็ด
แมนนี่หนึ่ง
สิบเอ็ดได้หนึ่ง
อ๋อตัวนี้นี่ตัว
อ๋อมาไว้ตรงกลางนี่ศูนย์
วัน แมน
หนึ่งสองสามเอานี่ครับ
เจ็ด บน
ครับ
นี่ละ ตัวนี้ก็บอลในรถอ๋อบอลรถหลายตัวแต่เขาบ่ได้อ่านคำนวณมานะ
ครับปู ครับคือสูตรนี้เป็นบนมาปูติดบน
แมนติดบน
ครับ
นี่สามสองออกสามสอง
ครับ
เจ็ดศูนย์มันก็มาทั้งบนทั้งล่างแหละอันเจ็ดหานะ
ครับ
ถ้าสมามัน สังเกตเบื้องช่วงริมนี่เห็นปะ
ครับ
นี่ริมนี่กับริมนี่นี่บอลหลุดได้สองริมนี่
อืม
นี่หกกับเก้าเห็นปะสองริมนี่นี่ก็สามกับศูนย์
ครับปู อันนี้มักนี่อยู่ที่ปูสามศูนย์สามหนึ่งนี่ปู
นั่นแหละก็ก็ได้กัน
ครับโอ้อันนี้เป็นบนเนาะปูเนาะ
แมน
ครับ
ติดเอาไปติดได้สามกับศูนย์นี่
เอาไปติดบนอ่าติดบน
ติดบนที่ล่างนี่ก็มาล่างเลย
อ่า สูตรอ่าชุดติดบนนี่ครับปู
สามกับศูนย์
นี่ครับปูคำนวณให้ อ่าสดๆนะครับ
สั้นกันนี่นี่ได้เอาเอาสองตัวก็ได้นี่สามกับสองมาสามสองมาเจ็ดกับแปดเจ็ดกับแปดว่ามาล่างมาได้มาได้ตัวนี้มาได้
ครับ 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 ครับผม
มีแต่เล่มนี่ นี่ตัว
หก หกมาบนเนาะปูเนาะมาหกเก้า
ออกมาบน
สองกับสาม
อืม
ครับท่านผู้ชมอืม
มีแค่นี้แหละติดติดบน
แค่นี้ติดบน
แมนติดบนไว้
เดี๋ยวจังมาหาอาหิปู สรุปชุดบนให้อีกครับท่านผู้ชมนี่ชุดล่าง
ล่างแค่นี้
โอ้นี่ครับชุดล่างครับผม
สามคู่นี่ตัวนี้
สามคู่ เนาะปูเนาะจับเอาจากสูตรอ่าท่านผู้ชมเอาจากสูตรนี่ครับสูตรหลักสิบล่างปูนี่ครับหลักสิบล่างนะครับห้าหกเจ็ด
นี่ตัว
นี่ครับท่านใดที่หาหลักสิบล่างแม่นๆมาทุกงวด เนาะครับท่านผู้ชมหลักสิบล่างแต่แต่ว่างวดที่ผ่านมาปูไปเน้นที่สามกับสี่ครับแต่ว่ามาหาอันนี้สูตรของพ่อแต้มเจ็ดแปดเก้าหลักหน่วยเก้าไปบนครับผม
มาบนมาบน
อ่าแต่ว่าปูวางงวดนี้เอาสูตรปูเนาะปูเนาะ
งาน
สูตรปูคือ จับประกบนี่เลยศูนย์
กับห้า
กับหาแต่ว่าปูเน้นไปที่
ศูนย์
ศูนย์โอ้ครับปู สิบล่างห้าหกเจ็ด นี่ครับหาศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เลยบ่ปู
แม่น
<laughs> นี่
คือแน่เรียน ถ้าว่ามาเรียกบ่มาหาบ่มาหาหาศูนย์ศูนย์หานี่มาเจ็ดศูนย์ทันทีก่อน
มาเจ็ดศูนย์ทันที
แม่นบ่บนกับล่างแหละ
ครับผม
บ่ต้องคำนวณยากเอาศูนย์ใส่ก่อน
อ่ะเอาหาศูนย์จะไม่อีกบ่ปู
มันมามัน ว่าถ้าหาศูนย์มาคือมาเจ็ดศูนย์เดี๋ยวนี้เออ
ครับผม ครับ
แต่คือคือกันไว้เพราะว่ามันสไตล์มันมาจังซั่น
ครับ
ค่ะ
ตาม
อืม
อีหยังก็เกิดขึ้นได้เด้อค่ะปู่
แม่น
ครับผม
จ้าสมัครครับมามามาศูนย์หาอาจเป็นไปได้แม่นศูนย์หาศูนย์หาหนึ่งหาไปได้
ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าหนึ่งห้า
แม่นไปผลได้
ปูแล้วถ้าจับนี่เลยครับอ่า ลักหาเอาห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าก็ได้เห็นบ่
ได้นี่ใช่ตัวนี้
ครับผม
แม่น
อ่าคือลักหน่วยปูจะได้ศูนย์กับห้า
มันเป็นหลักหน่วยมันนั่นเรียกเขามาติด
เป็นเป็นเลขยังปู
เรียกลังเทียมกับเขาเห็นปะมัน
ครับมันมานำกันมันมาได้เห็นบ่
แม่นมันเขา
มันเข้าได้
มันเขาเรียก
อ่ามันจับคู่กันได้
แม่น
ครับ
อันนี้หาเคยมันห้ากับมาเจ็ดหาได้นี่
ครับปู
นั่นแหละ
อืม
ลังเทียมกับเขาลังเทียมเขาตาส่วนนี้มันเงาอยู่นี่
ครับ เดินยาวมันบ่ปู
เดินเงานี่พี่เด้
ครับ
ส่วนมากตะกี้มันไปบนไปล่างอะไรเขาเขาก็เลยมาหัวก็เห็นนี้เห็นเป็นหลักสิบบาท
อืม ครับ ครับ
หลักสิบเงาอยู่
ครับผม
เดินเงาเดินดี
อืม อ๋อครับ
ก็เป็นเป็นแค่แนวทางแล้วเพราะว่า
ปูกะ อ่าให้ต้องงวดแล้วครับ
แมนมัน
เนาะปูเนาะ
แมน
อ่างวดนี้ พองวดที่ผ่านมานี่หลุดอยู่ครับท่านผู้ชมแต่ว่าหลักสิบปู ยุบมากครับแต่ว่าปูประเด็นเน้นที่สามกับสี่เนาะปู
คือนั่นก็ไปหารถเตเวเลยนี่
<laughs> อ่า
ศูนย์ห้ากับ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนี่สองคู่นี่
อ่า
ไปบนล่างได้ไม่เรียกแค่นี้
หาศูนย์เจ็ดศูนย์นี่เนาะปู
แมนให้จับจับจับศูนย์ใบเรียงมานี่
จับศูนย์ไว้
แมนบนล่าง้
โอ ครับท่านผู้ชม
เพราะว่าเรียกปลายปีว่าต้องไปคำนวณมันยาก
ครับ
<laughs> ออกพรรษาแล้ว
ครับเต้าชุดบนนี้ได้เลขติดก่อนมาปู
เรียกเจ็ดมันก็หลายมันหลายอยู่แต่ให้เป็นแนวทางไปเบิ่งตัวตัวนี้มันก็เดินดีอยู่
ครับ อ่า ครับ
มันมันมันพันหลุด
ครับ
อืม
คือว่าถ้าติดบนนี่ขึ้นอ่าศูนย์
อืม
หนึ่งสองสามแต่ว่าให้ยึดไทยสองตัวไทย
แมน แมนลิม แมนลิมนี่
ริม
ตรงลิมมันจะ
ริมเนี่ยว่าปู
แมนนี่
ศูนย์
มา
ศูนย์กับสาม
เออมาศูนย์กับเจ็ดมันดอกนี่ศูนย์เจ็ดเห็นปะเออศูนย์สามนี่
ครับ อืม ครับผม
เก้ากับหกเห็นปะออก
ครับอืม
นี่ก็ศูนย์กับสาม
ครับ
ศูนย์สาม ประมาณศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าบ่ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าแปด
ต้องเป็นเจ็ดศูนย์โมปูเพราะเจ็ดอยู่หลักสิบ
อันนี้มันเป็นเป็นล่าง ถ้าถามมาบนนะ
อ่า ถามว่าบน
มาเป็นได้ศูนย์เจ็ดเออ
อ๋อ
ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้านี่เป็นได้เออศูนย์สามนี่เป็นได้
ครับ ครับผม
แต่มักมักส่วนตัวก็
อืม
สามศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สาม
ครับปู
เรียกว่านี่บนเนี่ย
อืม
อืม
จะอ่านมาศูนย์ห้า
ครับ
มันนี่เอา จับศูนย์ตัวเดียว
จับศูนย์ตัวเดียวนะปูเนาะ
แมน
ครับ เอานี่ครับท่านผู้ชม ชุดล่างนะครับเนาะปูวงให้คู่เดียวเท่านั้นเจ็ดศูนย์
แมน
หาศูนย์จะมาอีกว่าปู <laughs>
แล้วถามพ่อมากอะใส่ตัวเดียวเลย
หาประมาณนี้เลยมาปูเอ้าแล้วหกศูนย์เป็นไปบ่ได้บ่ปู
มันก็ล่องไว้ก็ได้
ล่องไว้เนาะปูเนาะ
แมน
ครับนี่ครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ หลักสิบล่างเนาะครับเนาะห้าหกเจ็ดครับนี่ครับ อ่าจับคู่ให้ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ปูวาเน้นที่เจ็ดศูนย์คู่เดียว เม็ดเดียวตัวเดียวเท่านั้นนะครับเนาะชุดบนปูวานี่ครับชุดติดบนมีศูนย์หนึ่งสองสามให้ติดตัวริมไว้ติดศูนย์ติดสามไว้นี่ครับเดี๋ยวจะรอนะครับเนาะให้ปูวิเคราะห์คำนวณชุดบนเดี๋ยวจะมารับชมน้ำกันอีกที่หนึ่ง ครับเอากราบขอบคุญขอบคุณปูครับผมเน้นนะครับเนาะชุดล่างครับย่ำหลักสิบห้าหกเจ็ดเน้นที่เจ็ดศูนย์ครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับ เอฟ ซี แฟนครับทั้งช่องครับเงินไหลน่องท่องไหลเข่าทุกท่านคือเก่าเด้อครับพอกันคลิปหน้าคลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ